สวัสดีครับผมมะยูสคาร์นะฮะวันนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะเป็นวันที่ 2 เดือน 6 แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ SUV crossover นะฮะเข้ามาอีก 1 คันนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวแล้วนะครับสำหรับ Honda CR-V Gen 4 นะฮะตัวนี้จะเป็น Honda CR-V 2.0e 4W นะครับเป็นตัวขับ 4 ออโต้ปี 2015 นั่นเองนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ราคาไม่ถึง 500,000 นะฮะใครที่กำลังมองหานะครับ เจ้าตัว CR-V Gen 4 สีดำอยู่นะ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าขับดีมากนะครับ ตัวรถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ 8-9 พันนะครับนะฟรีดาวน์ได้ขอแค่ลูกค้าแบบไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าก็พอนะครับรายได้2เท่าค่างวดนะครับ สามารถออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินได้เลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์นะฮะกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัว CR-V คันนี้น่าสนใจไง ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะตามมาครับผม อ่ะนะครับคุณลูกค้าอย่างที่บอกขั้นต้นนะ ตัวนี้จะเป็น CR-V Gen 4 นะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะเป็นรถSUV crossover นั่นเองนะฮะนะเหมาะสำหรับขับในเมืองแล้วก็ลุยป่าต่างๆนะครับ สบายๆเลยนะฮะเป็นรถที่5ที่นั่งนะครับ5ที่นั่งนะครับ พร้อมลุยเลยนะครับ Honda CR-V 2.0e ขับ 4 ออโต้ปี 15 นะครับ นะ คันนี้นะครับเราเปิดขายราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากใช้เงินออกรถก็ได้นะฮะคันนี้นะครับจัดยอดจัดแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับผิวสีต่างๆ คมสันต่างๆเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันบอดี้โครงสร้างนะครับ มีรับประกันหลังการขายนะครับ 90 วันนะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 1 ปีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับนะ iVTEC นะฮะมาพร้อมกับไฟหน้าที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะฮะดูสปอร์ตนะฮะมีไฟ Daytime Running Light นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะแล้วก็การดีไซน์ของเขาเนี่ยคือหล่อมากนะครับ สมรรถนะไม่ต้องพูดถึงนะฮะ CR-V นี้คือขับนิ่มขับดีมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นขับในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดนะฮะสบายๆเลยนะฮะสำหรับ CR-V นะครับนะคันนี้จะได้เป็นสีดำเลยนะครับ ตัวผิวนะฮะคมสันนะฮะบางๆนะฮะคมสันชัดเจนนะครับ มาพร้อมกับยางนะฮะ Bridgestone นะครับเป็น Bridgestone Ecopia HL 001นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะฮะไซส์ยาง 2565 นะครับ R17 นั่นเองฮะยางจะได้ปี 2022 นะครับ สัปดาห์เอ้ย2020 นะฮะสัปดาห์ที่ 42 นะฮะคุณลูกค้านะครับดิสเบรก4ล้อนะครับมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะกระจกด้านหน้านะฮะลายน้ำ Honda นะฮะชัดเจนเลยนะครับ นี่เลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่เป็น LED มี roof rack มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะโครงสร้าง body ตัวรถสีเสือต่างๆนะฮะ SUV นะฮะหล่อมากนะครับ SRV เอ้ CRV นะครับนะเป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะฮะ Honda Automobile Thailand นะฮะนี่ผลิตในเมืองไทยนะครับคันนี้นะครับ ตัวรถน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับนะฝั่งคนนั่งก็จะเป็นแบบ manual นะครับ นี่นะฮะคมสันต่างๆ ภายในนะฮะสวยๆแอร์ออโต้มีจอมาให้นะครับ นี่นะฮะช่วงด้านในนะฮะสวยๆเลยนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์มาให้นะครับ นั่งได้ด้านหลังประมาณ 3 คนนะครับนะแล้วก็ตรงกลางนะสามารถพับได้นะครับ วางเกณฑ์แก้วน้ำนะฮะพวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะนี่กล้องถอยหลังเกียร์ออโต้ push start นะครับผมด้านในนะฮะมีตัวรัดคาทรง car seat มาให้เรียบร้อยนะครับนะใครที่สนใจนะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะในส่วนตัวด้านท้ายนะคันนี้นะก็จะมีโลโก้ CRV จะมีโลโก้ 4WD นะครับเสารับสัญญาณแบบ shark fin หรือว่าครีบฉลามนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่ 3 แล้วก็คันนี้นะฮะรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ได้ถึง E85 เลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะฮะ มีกล้องถอยหลัง มีโลโก้สติ๊กเกอร์ iVTEC มีที่ปัดน้ำฝนอ่ะมาดูภายในกันนะฮะ ภายในนะช่องด้านหลังกว้างขวางเลยทีเดียวนะ ช่องเก็บสัมภาระนะครับนะตัวน็อตนะฮะฝาซุงฝาท้ายนะฮะเดิมๆเลยนะฮะลูกค้านี่เลยนะครับ เบาะจะเป็นสีครีมนะครับ เพดานก็สีครีมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นที่พับเบาะนะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับนะเบาะสามารถพับได้แล้วก็นะฮะยางอะไหล่นะครับนะด้านท้ายนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับการันตีนะครับ body โครงสร้างนะครับ มีตรงมีถาดมาให้นะครับ ตัวนะฮะรอยทรงรอยซีลนะฮะเดิมๆเลยนะครับผมนะมาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะที่เสรีไทย 70 นะฮะเปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ตัว roof rack นะฮะเราสามารถไปเสริม rack หรือว่าติดเต็นท์ได้เลยนะครับ ลูกค้า นี่นะฮะ ค่อนข้างสวยนะครับนะด้านข้างนี้ก็จะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับมีกระจกไฟฟ้านะครับมีสครับเพจมาให้นะครับตัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับนะแล้วก็หลังนะครับคนขับหลังผู้นั่งนะครับจะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ8ทิศทางนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock นะฮะ ที่ปรับกระจกต่างๆนะครับมีมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็นะในส่วนตัว กุญแจ keyless นะครับนะเดี๋ยวผมอนุญาตสตาร์ทรถนะเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม เนี่ยในส่วนของตัวเลขไมล์นะฮะ116,000นะครับ218กิโลนะครับ นะจอจะเป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับผม จอเดิมแอร์จะเป็นแบบออโต้นะครับและเป็นระบบ duo นะครับสามารถแยกองศาซ้ายขวาได้เลยนะครับในส่วนตัวเครื่องเสียงนะฮะ บลูทูธนะฮะได้หมดเลยนะฮะ DVD นะฮะได้หมด นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะฮะคันนี้ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องครับ นี่เลยนะฮะไม่มีทรงสนิมนะครับนะรถไม่ได้แบบ นะครับ จมน้ำมาแน่นอนหรือว่าไม่มีการขังแบบจอดแช่น้ำแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะฮะ ตัวเครื่อง iVTEC นะฮะคันนี้เบนซินนะฮะเบนซินนะครับ นี่เลยตัวน็อตนะฮะฝากระโปรงนะครับไม่มีแกะนะครับ ซอกเซิร์กด้านในนะครับนะ เบรก ABS นะฮะห้องเครื่องแห้งสนิทดูแอร์ดิโหเย็นมาก นี่นะฮะแอร์นะครับ นะแล้วก็ห้องเครื่องนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ แอร์เย็นนะครับเพลงเพราะนะครับคางลงคางหน้าต่างๆเม็ดอาร์ตนะฮะชัดเจน นะครับนี่นะฮะสติ๊กเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบนะครับก็ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะ CR-V Gen 4 แนะนำคันนี้เลยเหลืออยู่คันเดียวแล้วนะฮะสีขาวลูกค้าซื้อสดไปแล้วนะครับนะฝากด้วยแล้วกันปี 2015 นะครับ 2.0e ขับ 4 ออโต้นะครับไมล์ 116,000 ในราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจมาคุยต่อรองราคาหน้างานได้นะครับสวัสดีผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ